วันนี้ผมก็จะมาไต่หอคอยไม่สิ้นสุดกันต่อนะครับ จากชั้นล่าสุดเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าที่อยู่ที่ชั้นไหนนะครับ ก็จะมีข้ามๆมาบ้าง แต่ว่าคอนเซปต์ทีมตอนนี้ก็เนื่องจากว่าได้ สาม ตัวใหม่มานะครับ ที่ช่วยในการแบกก็จะมีเจ้าลิงใช่ไหมมีนาจา แล้วก็มีอสุราที่มาช่วยนะครับสามตัวนี้ปัจจุบันนี้ผมก็ซึงหงอคงยังอยู่ที่ สาม ดาวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กดเหมาตู้นะ แล้วก็อสุราอยู่ที่ สาม ดาวเช่นกัน ก็อันนี้ก็ล่าสุดก็ได้ถึงแค่ชั้น สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดเพชรเพิ่ม เดี๋ยวว่าใกล้ๆช่วงตอนใกล้ๆจะจบอะใกล้ๆจะจบ patch ก็ค่อยไปกดเพิ่มอาจจะได้ถึงประมาณ สี่ถึงห้า ดาว ส่วนซุนหงอคงเนี่ยถ้าเหมาตู้แล้วดวงดีได้สักตัวหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสได้ถึง ห้า ดาว นาจาเนี่ยกดตั๋วฟรีไปแล้วประมาณ แปดพัน นะครับ ก็เพิ่งได้แค่ สอง ดาว อาจจะต้องเหมาตู้นะครับเพื่อให้ได้ สาม ดาวเช่นกัน อันนี้ผมมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดูก่อนนะ ว่าประมาณนี้มันจะลุยได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่ สุดท้ายแล้วว่าหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับ ถึงแม้จะเป็นโหมดที่มันจะมีคล้ายๆกับอารมณ์คล้ายๆกับ arena คือต้องมีการจัด position นะครับกับตัวชนะทางแก้ทางกันไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็คือโหมดที่อ้างอิงจากค่าพลังเป็นหลักอยู่ดีนะครับ โดยทีมที่ผมใช้นะก็จะจะมีคอนเซปต์แค่ สอง ทีมเหมือนเดิม ก็คือทีมหลักเนี่ยจะเป็นทีมที่มีแทงโล่ มีแทงอมตะ มีริโป้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็น ตัวตีไกลซะส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กเมริกานะครับ แล้วก็คิริเอล มีเตียว อะไรนะเสี่ยวเฉียวนะครับ มาช่วยในการลดเกาะหมู่ แล้วก็ลด debuff หมู่ แล้วก็ตัวแบกสามตัวใหม่นะครับ เจ้าลิง ถึงจะเป็นระยะใกล้แต่ว่าคิดว่าโจมตีไกลทำให้ damage ค่อนข้างดีพอสมควร แล้วก็จะมีนาจานะครับมาช่วยในการ debuff นะครับ ลดอัตรา critical ของสายโจมตีไกลกับอสุรานะครับ มาช่วยในการ heal แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับจะเป็นทีมที่ใช้สู้กับกรณีเจอกับทีมที่มีตัวลงเยอะๆนะครับ ก็จะเอาตัวที่เป็นพวกฟังก์ชันกับตัวตีไกลออกไป ก็จะเหลือแค่ตัวแทงริปโป้นะครับ แล้วก็ระยะใกล้ทั้งหมดนะครับเซเว่นไนท์ มีอินกีดนะครับเป็นตัว damage แล้วก็ลดเกราะ แล้วก็ สาม ตัวเหมือนเดิมนะครับจะลิงนาจา แล้วก็เจ้าสุรานั่นเองนะครับ ก็จะมีคอนเซปต์แค่ สอง ทีมนี่แหละ ผมไม่ได้เน้นเรื่องของการวาง position มากนักนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะ ผมไม่ค่อยอินกับไอ้โหมดหอคอยเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดผมลุยไม่ไหวอะผมก็แค่ไปพักแล้วก็สะสมค่าพลัง ไปอัพพวกค่านู่นค่านี่ผมจะบอกว่าพวกค่าที่มีผลอย่างมากนะครับ อย่างพวกคุณสมบัติพิเศษเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโจมตีและค่าสายป้องกันก็สำคัญนะทำให้เรายืนได้แม้จะเจอกับตัวที่เป็นตัวลงก็ตาม หรือว่าจะเป็นสมบัตินะครับ ยิ่งมีสมบัติใหม่เข้ามาด้วยเนี่ยสมบัติโบราณก็ยิ่งทำให้ทีมเราผ่านได้ง่ายขึ้น พวกวิจัยทุกอย่างนะครับจะมีผลในการผ่านหอคอยทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้ผมจะลุยแค่เท่าที่ลุยไหวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้มีบรรยายนะครับ ระหว่างทางก็คืออย่างที่บอกว่าเอาทีมที่เป็นตีไกลนะครับไปสู้กับทีมทั่วไปที่จะเป็นแท้งกับตัว damage นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้มีตัวลงเยอะๆเนี่ย อย่างมีเจ้า ตัวที่เป็นเจนเนี่ยแค่ สอง ตัวเนี่ยก็จะก็ยังใช้คอนเซปต์ที่เป็นทีมตีไกลเป็นหลักได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดทีมตัวลงเยอะๆประมาณ สามสี่ ตัวขึ้นไปก็จะเปลี่ยนมาใช้ทีมที่เป็นตีใกล้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวลุยกันแบบ speedrun นะครับ ก็ถ้าเกิดด่านไหนที่ต้องบรรยายเป็นพิเศษก็อาจจะมีคั่นช่วง นอกจากนั้นก็จะไม่มีบรรยายนะครับ เป็นแค่การเร่งเวลาให้ดูว่าจะไปได้ถึงชั้นไหนนะครับ ก็แน่นอนว่าสุดท้ายมันก็เป็นแค่ที่เก็บทรัพยากรนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะทรัพยากรพวกนี้มันก็สำคัญก็จริง แต่ว่าไม่ได้รีบเร่งขนาดว่าเราต้องพยายามเล่นให้ผ่านนะครับ สุดท้ายมันก็จะไปถึงเท่าที่ค่าพลังที่เราไหวนั่นเองนะครับ โอเค ดังนั้นก็ลุยกันยาวๆรัวๆกันเลยนะครับ ว่าเจ้าสามตัวแบกเนี้ยดาวประมาณนี้จะลุยได้ถึงแค่ไหนกัน อ่ะชั้นนี้คุณเห็นไหมว่ามีศัตรูมีซาเลมด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นถ้าเกิดค่าพลังคุณพอคุณก็ยืนไหวไง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตนะครับก็คือค่าพลังแท้จริงของทีมก็คือด้านล่างนะของผมคือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเนี่ยอันนี้คือค่าพลังแท้จริงนะครับที่ใช้ลุยในหอคอยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูว่าคุณมาถึงชั้นเดียวกับผมแล้วค่าพลังใกล้เคียงกันไหมนั่นแหละก็จะเป็นสายเป็นตัวบอกได้ว่าคุณจะไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ ถ้าคุณค่าค่าพลังน้อยกว่าผมก็นั่นแหละมันเป็นตัวสาเหตุ คือค่าพลังอ่ะมันก็เป็นตัวกำหนดเกิดจากทุกอย่างในหอคอยอยู่แล้วนะครับ อ่าอย่างชั้นนี้นะครับเจอตัวลงค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนไปใช้ทีมตีใกล้แทนละ ก็ออกเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เหลือแต่ตัวไม่ต้องก็ได้มั้ง เพราะว่ายังมีลิงอยู่เนาะ เนี่ยเห็นไหมขนาดใช้ทีมที่เป็นตีไกลส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเรามี ค่าพลังที่เพียงพอมันก็แบบโต้ตัวที่เป็นตัวล้วงได้อะแทบจะไม่ต้องใช้ตัวกันตัวล้วงเลยก็ยังได้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้อีกอย่างนึงนะครับก็คือในชั้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆของหอคอยเนี่ยศัตรูก็จะมีค่าหลบหลีกที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหมตอนนี้ปาไป หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน แล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าค่าพลังในส่วนของแม่นยำฝั่งเราเองก็สำคัญนะครับ คือแม่นยำตั้งต้นของตัวพวกนี้มันไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบเริ่มขึ้นไปชั้นเนี่ยประมาณสี่ร้อย สี่สิบขึ้นไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ตัวลดหลบแล้วเพราะว่าค่าแม่นเราเริ่มไม่เพียงพอนะครับ ค่าแม่นเราจะอยู่มาตรฐานประมาณนี้ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ แต่แรกการใส่ตัวลดหลบอย่างโซอีเข้าไปก็ทำให้เรามีจุดอ่อนเวลาเจอกับตัวล้วงอยู่ดีนะครับพวกฟังก์ชันเนี่ยใส่เข้าไปแทบไม่ได้เลยนะในการลุยหอคอย ถ้าใส่ตัวตีใกล้อย่างสไปค์เข้าไปก็นั่นแหละมีโอกาสตายสูงอีก ตัวหนึ่งที่ช่วยเราได้เยอะก็คืออสุรานะครับที่คอยฮิวให้เราอะ แล้วก็นาจาที่คอยลบอัตคิของศัตรูลง ลิงก็เป็นทั้งตัว damage ตัวหลักแล้วก็ ช่วยในการเพิ่มโจมตีจุดอ่อนเข้าไปนะครับ เพราะนั้นถ้าจะพูดได้ว่า patch นี้เป็น patch ของตัวแบก arena กับหอคอยเลยก็ว่าได้นะ จริงๆมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าอัดคลิปมาค่อนข้างจะนานแล้ว ตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง สี่ร้อยสามสิบ ก็ประมาณ สี่สิบ ชั้นกันไปแล้วนะครับ ก็อาจจะขอหยุดไว้ที่ชั้นนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงๆใกล้ๆจะหมด patch อะพอผมอัพดาวตัวที่เป็นเจ้าลิงอสุราแล้วก็นาจาได้เพิ่มอะก็อาจจะมาลุยกันใหม่นะครับ ค่าพลังก็นั่นแหละ ถึงตอนนั้นก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะลุยได้ง่ายขึ้น ก็หยุดไว้ที่ชั้นนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ